คลิปนี้มีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ โอ้ น่ารักจังเลยอะ
เฮ้ย Robux หมดทำไงดี
Robux หมดเหรอ งั้นผมขอแนะนำนี่เลย LAWABUX บริการเติม Robux กด gamepass ผล Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Anime Punching และ All Star
เฮ้ย
แถมยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วย
โอ้โห สุดยอดเลย
ต้องที่นี่เลย LAWABUX สวัสดีค่ะดิฉันเป็นเพจสาวนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะต้องมาเป็นทาสรับใช้ให้กับเจ้าแมวตัวนี้
อะไรอะพูดอะไรอะคะว่าแต่คุณนายคะไม่ใช่คุณนายต้องเป็นคุณชายหรือเปล่าอุ้ยไอ้ลูกหัวเหรอ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมาเป็นทาสรับใช้เจ้าแมวตัวนี้นั่นเองแล้วเกมนี้มันเล่นยังไงวะเอ็ดเอ็ดบอกว่าเราต้องซื้ออาหารให้เจ้าเหมียวนี่ไงอาหารเจ้าเหมียวแต่ว่าฉันไม่มีตังค์เลยอะเออคุณท่านคะฉันขอเอาแล้วแม่งให้เอาตังค์ไงนะอ๋อกด
เอาเมียวเอากดเอาเมียวเมียว เมียวเมียวงอยงอ
แล้วกูมากดแบบนี้แล้วกูจะซื้ออาหารให้มึงได้ตอนไหนเนี่ยนายท่านคะช่วยออกเงินมาเยอะๆกว่านี้ได้ไหมคะนายท่านคะ
เอามาอีกเอามาอีกไอ้ยาเอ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 ายาเอาเอายายาเอา
ตอนนี้เรามีอาหารให้floppaหรือเปล่าอ่ะอ๋อตอนนี้ยังมีอาหารให้คุณfloppaอยู่นะคะคุณfloppaคะถ้ายังไม่หิวก็ขอตังค์เยอะกว่านี้หน่อยนะคะอ๋อไม่มีความสุขงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวลูบหัวให้นะคะคุณfloppaค่ะ โอ๊ย <laughs> นำนำอ๋อคลานิดหน่อยนะคะคุณfloppaค่ะคอยนิดนึงค่ะอ๋อคุณfloppaจะเข้าน้ำเลยค่ะอืม โอ้โหสามารถเก็บขี้ได้ด้วยอ้ายก้อนเดียวต้องเก็บเลยเหรอเนี่ยขอตังค์อีกค่ะ
ขอตังค์อีกขอเยอะๆเอาเยอะๆเลย
ไอ้ตัวนี้นี่ตัวตัวเราพูดหรือหรือน้องพูดวะ <laughs> เออคุณคุณผู้ชายแฟบป้าฟอปป้าแฟบ
แฟบแฟบอะไร
ตอนนี้เหมือนคุณผู้ชายจะหิวข้าวแล้วนะคะขออนุญาตซื้ออาหารให้คุณfloppaของเราก่อนfloppaต้องการอะไรอีกไหมคะนอกจากนี้แล้ว อุ้ยตังก้อนใหญ่ก้อนละตั้งห้าสิบเนี่ยแล้วในห้องนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างเล่นกับเพื่อนได้สูงสุดสี่คนโอ้โหพอดีว่าฉันเป็นคนเก่าก็เลยขอเล่นคนเดียวแล้วกันนะอะไรแดกเสร็จอีกอะยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยโอ้โหต้องซื้ออาหารให้มันอีกแล้วหิวจริงๆเลยโอ้เก็บขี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 ้ให้ก่อนอ่าเก็บขี้เอานี่คืออะไรเนี่ยบันทึกเกมได้ด้วยอ่าเลิศแล้วการบันทึกไม่เอาจ้ะจะบันทึกอุ้ยพูดแล้วคุณฟ้าป้าคะไปนอนเร็วคุณคุณชายฟ้าป้าค่ะจะไปนอนไหมคะแล้วตัวละครฉันคือตัวขาวหน้าดำหมายความว่าอะไรเนี่ยอะไรเอาอย่าให้รู้หัวหรออ่ะเอาบ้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 าคุณฟ้าป้าเดินแม่งเดินไปไหนไปทั่วเลยเนี่ยอุ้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 ยมีตัวอะไรอุ้ยมีหมาป่าอยู่ข้างนอกบ้านด้วยแกจะทำอะไรฟ้าป่าฉันให้เตาได้ด้วยป่ะส่วนผสมปรุงอาหารไม้มีจ้ะไม้มีค่ะเฮ้ย แล้วใครเอาอีเมล ใครเอาอีไก่ต้มไปใส่ไว้ในไว้ในเออไมโครเวฟเนี่ยถังขยะ เอออ๋อทิ้งได้เหรอทำไมขยะเต็มไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ขอตังค์หน่อยแมวอะแมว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 อืมอิ่มอิ่มอิ่มอ่ะแป๊บนึงนะมีอะไรบ้างเนี่ย roommate แล้วก็มีที่ขุดแมวหมวกเย็นอะไร floppa หนูขี้แล้วเหรอมิสเตอร์ floppa อ๋อจะมาเป็นคู่ให้หนูเหรอลูกเอาเป็นลูกแล้วหนึ่งไม่เป็นเป็นไม่เป็นคุณชายเหรอถ้าคุณชายต้องการคู่นะคะเดี๋ยวอีฉันจะหาคู่ให้คุณชายเองนะคะไม่ต้องห่วงนะคะคุณชายค่ะแต่ก่อนอื่นขอซื้ออาหารให้คุณชายก่อนเลยตอนนี้ <laughs> วันนี้จะรวยไหมเนี่ยถ้าบัวแต่มัวแต่เติมอาหารให้คุณชายแล้วคุณชายก็ออกตังมาเพื่อให้เราซื้ออาหารแล้วก็ออกตังมาเพื่อให้เราซื้ออาหารแบบนี้เนี่ยคุณชายแล้ววันนี้วันนี้จะได้นี่ไหมเนี่ยบริจาคมีโกมีบริจาคบริจาคด้วยตอนนี้ยังไม่มีตังค์นะคะขออนุญาตข้ามไปก่อนคุณคุณชายขอตังค์เยอะด้วยเงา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 โอ้ถ้าเรายิ่งคลิกโอ้คุณชายก็ยิ่งหิวสิวันนี้ก็คลิกไปก่อนแล้วกันนะอ่ะไม่มีความสุขแล้วอ่ะ ไอดอเดดอเดไอดอเดดอเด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 ตังเต็มไปหมดเลยเก็บไปหมดก่อนเก็บหมดก่อนเก็บทุกเม็ดอ่ะเก็บขี้ให้ด้วยเดี๋ยวคุณชายเหม็นนะคะคุณชายคุณชายจะไปไหนคะเอากระบะกระบะเอาตังค์ให้ให้กูก่อนกูเลี้ยงมึงแล้วมึงต้องเอาตังค์ให้กูค่ะมาค่ะโอ้คุณคุณชายคุณชายเพิ่งไปขอตังค์กดค่ะคุณชายค่ะเหนื่อยกับการกดเออได้เสียงกดเราไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาได้ตังค์ร้อยหกสิบแล้วตอนนี้สามารถซื้ออะไรได้บ้างอ่าซื้อตัวนี้เลยมาอยู่ไหนในบ้านนี้นี่ไงเป็นผู้ชายน่าจะชอบนะคะเหมือนผู้ชายจะหิวนิดนึงซื้อข้าวให้คุณชายก่อนเอาเหมือนถ้ายิ่งคุณชายมีความสุขมากขึ้นก็คือเหมือนจะสามารถให้คุณชายออกตังค์ได้เยอะป้าอ่านลูบหัวบ่อยๆไม่ไม่ ไม่ได้จะซื้อของจ้ะจะลูบหัวให้คุณชายอ่าอุ้ยเนี่ยออกออกก้อนใหญ่มาอีกแล้วมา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 มีอะไรอีกอุ้ยเราจะเก็บตังค์ซื้อคุณนายดีไหมชามเด็กอุ้ยถ้าเราซื้อคุณนายมาแปลว่าแปลว่าเราต้องมีชามอีกชามหนึ่งป่ะแบบให้คุณลูกไหนดูซินั่นมีจานอีกป่ะจานนม <laughs> แม่งเหลอะอันนี้เตียงแมวเอ้าคุณชายอยากนอนหรือเปล่าคะถ้าคุณชายอยากนอนเดี๋ยวฉันจะซื้อมาให้เติมข้าวแม่งอีกนะเอาขูดขูดอ่ะมีความสุขเด้อขูดเข้าไปเออแล้วตังค์มาให้กูมามาขอทุนคืนหน่อยเอออู้เออดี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 มาลูบหัวให้คุณชายก่อนคุณชายชอบให้ลูบหัวคุณชายฟอบราไหนเดินแม่งทั่วห้องนี่แหละวันๆไม่ทำอะไรให้กูเก็บขี้เก็บเยี่ยวให้อาหารโอ้นี่กูจะเป็นลูกปู่ทวดของคุณฟอบราใช่ไหมคะคุณฟอบราคะต้องเอ้ยทำไมความหิวมันลดเร็วเร็วมามาเอาตังค์ให้กูอีกขอตังค์ค่ะขอตังค์ค่ะขอตังค์ค่ารับใช้ด้วยค่ะใช้กูไม่พอต้องขอเอาตังค์ให้กูด้วยค่ะอ่ะหิวข้าวก็ไปแดกมาเอาอีกเอาอีกมาเอาอีกเอาอีกเอาให้หมดอ่ะกินเสร็จก็ไปอึใช่ปะอืมกระเพาะแกนี่มันสั้นจริงๆเลยนะกินเสร็จก็อึเลยโอ้ถ้าทานแล้วสุขภาพจะเป็นกระเพาะจะมีปัญหาหรือเปล่าขอตักอีกแมวอ่ะแมวเมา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 เออวิหมาป่านี่มันเดินข้างนอกหลายรอบแล้วนะเราสามารถออกมาข้างนอกได้ปะอันนี้คือประตูทางออกออกประตูทางออกตรงนู้นอ่ะให้อาหารคุณฟาบ้าก่อนก็จะออกไปไหนเปิ๊บก่อนที่เขาจะหิวตายก่อนอ่ะขอตายนิดนึงขอตายนิดนึงมาอ่ะโอเคพอเออเออไปดูข้างนอกกันดีกว่านะคะว่าข้างนอกจะมีอะไรหรือเปล่าข้างนอกเท่ากับออกไม่ได้แล้วกูจะออกไปข้างนอกยังไงไม่ทราบออกได้ไหมออกไม่ได้ออกไม่ได้เฮ้อสถารูปนี้แปะในบ้านได้เนี่ยบ้านหรือเปล่ากินอีกแล้วแม่งมือ ประตูห้องด้านหลังเปิดแล้วอ้าวตอนกลางคืนแม่งเปิดเฉยเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะไปก่อนก็ได้อ่ะคุณfloppaคงจะไม่หิวตอนกลางคืนหรอกมา ไป อ้าว Sanity เก้าสิบเก้าคืออะไรคะเนี่ยรู้สึกเหมือนจะ อุ้ยอ้าวอ๋อ ไม่ออกสิเข้าไปก่อนรู้สึกเหมือนเป็น map ที่ฉันเคยเล่นเมื่อ map ที่แล้วเลยแฮะ ไม่ใช่แบบที่แล้วแต่เป็นสองแบบไม่ใช่สองแบบที่แล้ว ลองเออช่างแม่งแล้วกันแล้วตอนนี้ฉันต้องไปไหนเนี่ยฉันติดอยู่ในวังวนจะเรียกแมวอยู่ดีฉันก็ไปโผล่ที่นี่วิ ไอ มันเหมือนแบบแบบอะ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 ตัวอะไรนะทำไมมันกรี๊ดแบบนั้นแล้วมันจะออกจากที่ยังไงอะคือไม่น่าเข้ามาเลยอะคือถ้าเข้ามาอาจจะเจออะไรก็ได้นะอีตัวนั้นมันตามเรามาอยู่หรือเปล่าล่ะฉันก็แอบแอบกลัวอยู่ในใจนะกลับบ้านได้ไหมไม่อยากอยู่แล้วเนี่ยออกไงวะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะมีใครอยู่ไหมคะฮัลโหลเดี๋ยวเอาดีๆคือหลงแล้วไอ้ไอ้เลขสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดนี่คืออะไรอ่ะอุ้ยอะไรอะลูกอีไก่ต้มอีไก่ต้มต้องการอะไรจากแม่ <laughs> ทำไมหล่อนกรี๊ดอย่างนั้นนะ open อุ้ยอุ้ยมันไล่ด้วยนะอุ้ยอ่ะอุ้ยยังไม่นอนได้อะไรเลย พี่คาดเด็กโอ้เอาคุณฟอปปะหนูกลับมาแล้วค่ะคุณชายคุณชายอยู่คนเดียวสบายไหมคะอ้าวเดี๋ยวนะคือถ้าเราไม่เก็บตังค์นานแม่งหายเติมอาหารให้คุณก่อนคุณชายชามเด็กอืมเอกสารหย่าราหย่าร้างอะไรมีการหย่าร้างเกิดขึ้นแม่บ้านเอ้าแกจะมาเป็นแม่บ้านแข่งกับฉันเหรอไม่ได้ไม่เอาแมงป่องไม่ปิงป่อง <laughs> แมงป่องอะไรคือแมงป่องแม่บ้านเนโกอยากได้ที่สุด โรงงานอะไรทำไมแพงจังเลยอ่ะทำไมอู้ ซื้อไม่ได้ก็ ฟอบ้ากันเนอร์โอ้กินกินแล้วกินแล้วเอาเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนขอตังค์ก่อนขอตังค์ก่อนขอตังค์ก่อนความสุขไม่ค่อยมีลูบหัวให้เขาก่อนเดี๋ยวดีดดีเรียบร้อยค่ะอ๋อความสุขก็ยังน้อยอยู่หรอยังต้องลูบหัวเรื่อยๆปะ ใครเคาะประตูใครเคาะประตูเดี๋ยวแป๊บนึงใครเคาะประตู เอาประตูหลังบ้านเหรอแป๊บนึงนะฮัลโหล อ้าวโอ้ยคนขายของเลยนะนี่เองแล้วขอรูปหัวก่อนตอนนี้เหมือนfloppaจะไม่ค่อยมีความสุขเลยผู้ชายต้องการอะไรจากหนูผู้ชายต้องการอะไรลูบหัวไปเรื่อยๆปะได้ผู้ชายชอบให้ลูบหัวแล้วผู้ชายก็จะออกตังค์มาให้หนูเยอะๆใช่ไหมคะคุณชายค่ะไปค่ะกดไปลูบหัวกับปังปั๊มตังค์ไปเรื่อยๆจนกว่าเออหลอดอาหารโอเคห้าสิบได้อยู่ไปอีกรอบหนึ่งมามามาเอาอาหารให้คุณชายก่อนเดี๋ยวคุณชายจะตายซะก่อนปุ๊บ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 อ่าอาหารเรียบร้อยค่ะไปคุณชายค่ะขอขอขออีกขอตังค์อีกขอตังค์อีกแป๊บนึงก่อนไปขอลูบหัวก่อนไม่ให้ไปกูไม่ให้ไปไม่ให้ไปกูไม่ให้ไป ไปโดนไหนเข้าไปไหนไม่ให้ไปโอ้โหไม่ทันเราจะฆาตกรรมfloppaซะแล้วขอเรียกขอลูบหัวอีกอ้าวเปิดไมค์เปิดไมค์ รวยขอรวยรวยเอาอีกตอนนี้นิ้วจะหงิกแล้วเก็บขี้ก่อน เรียบร้อย save ค่ะปึ๊บ อะไรอะ เอ้าต้องเสียพันหนึ่งพันหนึ่งให้มึงด้วยเหรอเนี่ยเกินไปมากเวอร์ roommate เอาฟรีนี่นาฟรีก็ซื้อเลยสิอ่ามาแล้ว roommate จริงด้วยซื้อหมวกให้คุณfloppaดีไหมจริงๆอยากได้คุณนายอะอยากคุณนายfloppaมาก่อนเพราะว่าถ้าคุณนายมาก็คือจะมีลูกอุ้แต่แสดงว่าเราต้องเตรียมตังค์ไว้พันหนึ่งเลยป่ะเพราะว่าสูตรมีลูกกันปุ๊บก็จะมีชามเด็กเออเพื่อให้ลูกของคุณfloppaอ่าความสุขลดละแป๊บหนึ่งลูบหัวเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอะเงี้ยวเงี้ยวว่าไงจ้า roommate สวัสดีค่ะ roommate ต้องการอะไรหรือเปล่าคะ อันนี้คือ yo what's up oh yeah ค่าเช่าห้องกูเท่าไหร่ฉันกำลังเพิ่มค่าเช่าให้ฉันเช่าค่าเช่ากูเท่าไหร่เออค่าเช่าจะเป็นห้าสิบดอลอุ้ยทำไมความหิวมันว้ายคุณป้าป้าฉันลืมซื้ออาหารให้คุณขอโทษนะคะคุณป้าป้าค่ะเอากินข้าวกินข้าวโอเคอิ่มแล้วเนาะดีลูกหัวให้คุณป้าป้าด้วยขอตังค่ะคุณป้าป้าค่ะขอขอเยอะๆเลยเอาอีกซอบซอบตังบอกซอบคุณทรายคุณทรายมีคู่อยู่แล้วเดี๋ยวซื้อคู่ให้คุณชายอีกอีกสองร้อยก็ได้แล้วนะมิสมิสฟอบบ้าขออีกขอเยอะๆเยอะเอาอีกเอาเลยอีกเอาอีกเอามาเอามาอืมใช่อืม yeah โอ้ลูกหัวอืมอ่ะอืม yeah อืมโอเคซื้อโอ้ อาหารแม่งแพงจังวะต้องห้าสิบได้ตังค์ซื้อคุณได้ตอนไหนเนี่ยมามาเอากดให้แม่งนิ้วหงิกเนี่ยแหละไป เฮ้ย จะสี่ร้อยแล้ว ฉันก็รู้สึกปวดมือเหมือนกันนะ เอ้า ไอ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 คนที่อยู่ตรงนี้ไม่หายไปแล้ว คือมืดแล้วแบบว่ากลับบ้านงี้ปะ เออจะได้ จะได้คุณนายมาแล้วค่ะทุกคนค่ะแล้วเราต้องมีแบบว่าชามเพิ่มปะมีชามให้ซื้อเพิ่มไหมอืมอืมอืม <laughs> ชาวนาด้วยชาวนาเหรอมีชามเพิ่มป่ะน่าจะไม่มีนะชามเดียวแล้วมีชามข้าวเด็กหรือมันมีชามเพิ่มวะต้องไปหาข้อมูลแล้วแหละกดหาข้อมูลเก็บขี้ก่อนจ้ะ save เกมด้วยอะ save ไป อ่ะเลิศคุณชายค่ะขอตังค่ะขอตังค่ะคุณชายค่ะจะห้าร้อยแล้วจะได้มิดฟอบ้ามาแล้วค่ะทุกคนขอมิดฟอบ้า เอามาอู้ได้แล้วค่ะแต่ขอแบบว่าสำรองตังเพื่อที่จะซื้ออาหารให้เขาด้วยไปเงาเงางูงี้งาเออเออไปโยโยเอวเอวเออดึงดึงดึงอืมโอเคค่ะมาได้ละซื้อให้ซื้ออาหารให้คุณชายแล้วก็ซื้อมิสฟาบ้ามาด้วยไหนอุ้ยอ้ายตายแล้วอุ้ยเขารักกันเอ๊ะคุณชายฟาบ้าข้างรักเลยใช่ไหมคะอุ้ยแล้วกดกดได้สองตัวปะอ่าเลิศไม่อะกดได้ตัวเดียวอะอันนี้กดไม่ได้อะแสดงว่าคุณชายนี่จะเป็นคนผลิตเงินให้เราคนเดียวเลยถูกปะได้ก็ได้วะอะไรอีตัวเบียร์ก็คือตามตัวผู้เลยถูกปะตามติดเลยนะมึงเลยอุ้ยแล้วเมื่อกี้มีทอง มีถุงใหญ่ตัวนี้กูก็ไม่ไปกดอีกอะตอนนี้ซื้ออาหารสำรองให้คุณฟาบ้าก่อนก่อนที่อ่าได้มาไปใส่อาหารก่อนเราเราต้องให้เขามีความสุขนะมีความสุขมาลูกหมูอ่ามีความสุขมีเมียแล้วมีความสุขเลยสิแหมความหิวอ่ะเอาเข้าไปเอาเข้าไปโหแล้วจนเลยนะขอตั้งขอตั้ง กด อุ้ยรวยรวยเอ้าทำไมมีความหิวอ่ะ เอ้าอีลูก อีลูกอุ้ยอีลูกมาต้องมี ชามข้าวเด็กชิบหายแล้วกูไม่ได้ซื้อความชามข้าวเด็กเลยอีลูกจะตายเพราะความหิวลดเร็วมากนี่แหละนะความไม่สำรองอ่ะ อุ้ยชิบหายแล้วเราต้องรีบซื้อชามข้าวให้ลูกต้องรีบซื้อชามข้าวให้ลูกแต่ตอนนี้ซื้ออาหารให้คุณ floppa ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเติมก่อนแล้วคุณ floppa นี่คือกินกับกินกับนี่ได้ปะไม่ได้ปะอุ้ยชิบหายแล้วความหิวลดเร็วมากเวอร์เอ้ยแต่เหมือนเขามีนมปะแล้วเขามีนมก็คืออาค่าอาหารจะลดลดปะลดว่ะชิบหายแล้วชิบหายจริงต้องรีบคุณขอเงินแบบด่วนๆเก็บขี้ก่อนเอาเงินนะเออเงิน เงิน จะเอาข้าวชามข้าวเด็กอุ้ยเลยแม่งมีสองตัวแล้ว อุจับอืมเอาเข้าไปเอาเข้าไปปั๊มลูกแล้วค่ะตอนนี้ปั๊มลูกแล้วมันปั๊มลูกแล้วเร็วเร็วเร็วชามข้าวเด็กต้องรีบชามข้าวเด็กต้องมาได้ชามข้าวเด็กมาแล้วชามข้าวเด็ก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 เรียบร้อยค่ะแล้วก็อุ้ยซื้ออาหารให้คุณ floppa ไม่พออีชิบาย ชามข้าวเด็กชามข้าวเด็กได้แล้วแล้วก็อาหารให้คุณ floppa ค่ะทุกคนค่ะไปเติมให้คุณเติมให้คุณชายก่อนเดี๋ยวคุณชายจะหิวข้าวมามาอู้ลูกเยอะลูกเยอะนะลูกดกลูกสามตัวแล้วไม่มีความสุข ลูบหัวก่อน <laughs> ความวุ่นวายกำลังจะเกิดขึ้นต้องซื้อที่นอนให้คุณ floppa ไหมเพราะว่า เออทำงานหนักอาจจะต้องต้องการเดี๋ยวนะแล้วอาหารชามเด็กเดี๋ยวนะคือกลายเป็นว่าต้องซื้ออาหารสองอันปะ ใช่ไหมอันนี้เติมได้ปะอ่าเติมได้เลยก็คืออาหารเหมือนกันชามเด็กจริงๆไม่ต้องซื้อมาก็ได้นะแต่ว่าซื้อมาเหอะไม่เป็นไรเดี๋ยวมันแย่งกันกินแล้วนี่ดูดิมันหิวมันหิวกันเนี่ยไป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 กินข้าวไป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 กินข้าวโอ้โหมันนำนำนำกันอย่างเมามันแล้วเปิดเปิดใหม่ทำไม เปิดใหม่ให้ใครฟังกูเลย ตังคือบ่อมีมีแต่คุณ floppa ผลิตตังคนเดียวไม่ไหวเลยตอนนี้และอีลูกเดี๋ยวเมื่อไหร่จะโตมัน มันเหนียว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 อุ้ยแป๊บนึงนะเราจะต้องลูบหัวเขาก่อนเดี๋ยวเขาไม่มีความสุขข้าจะทุกข์จนตายได้ค่ะโอ้ยอีลูกๆก็พาเยอะเหลือเกินแบบเอาสามตัวก็พอเนาะอย่าเยอะกว่านี้เลยกูเลี้ยงไม่ไหวมาความสุขลดอ๋อลูบหัวลูบหัวรวยค่ะรวยค่ะเริ่มรวยแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มรวยแล้ว โอ๊ยมีแบบปั๊มตังไหมแบบมีคนให้อาหารมันแบบว่าต่อเวอะไรเงี้ยมีปะต้องซื้อ maid ปะใช่ไหม maid มันกี่บาทแพงชัวร์ฉันว่าแพงชัวร์รอบนี้เอาแค่แบบให้ลูกๆ floppa มีความสุขแล้วก็แต่ลูก floppa นี่คือมันไม่ให้ตังเราหรอหรืออย่างไร ไข่แม่งขี้แล้วขี้อีกเด้คุณ floppa อยู่ไหนอ่าอ่าอ่านำนำไปหมดแล้วโอ้โหอันนี้ก็ตามแม่ตามอ่ะเก็บเก็บขี้ก่อนเก็บขี้ก่อนเก็บขี้ก่อนอ่ะอุ้ยมีลูกอีกตัว แม่งมีลูกอีกตัวแล้วค่ะตอนนี้คือสี่ตัวเอ้าแม่งขี้กลางบ้านแบบนี้ได้ยังไงเอาแล้วกูนั่งกูนั่งทำไมนั่งทำไมมาแบบเด็กลูกบอกเขาก่อนโอ้โหอาหารหมดอาหารหมดอาหารหมดเติมก่อนชามข้าวเด็กซื้อได้อีกแต่ว่าชามเดียวก็พอเนาะจี้อยากได้อีกชามหนึ่งตอนนี้คือแบบว่าลูกมันเริ่มเยอะแล้วเอากูจะนั่งทำไมเนี่ยอ๋อลื่น ลื่นขี้ค่ะไม่ได้นั่งค่ะแต่ลื่นขี้ค่ะกูลื่นขี้ค่ะเมื่อกี้ไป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 ความหิวเริ่มมาต้องซื้ออาหารให้ทั้งลูกทั้งพ่อแม่งแล้วตอนเนี้ยโอ้มันแดกมันแดกเร็วมันแดกหมด เติมก่อนจนเมื่อไหร่อีลูก floppa แม่งจะโตเนี่ยแล้วก็ผลิตเงินให้กูสักทีโอ้ยเก็บขี้เอาตังมามันขี้เต็มบ้านเลยใครมันขี้ตรงไหนนะโอ้ยตายแล้วเดี๋ยวตอนนี้ต้องไปดูก่อนเราจะไม่ให้คุณ floppa หรือว่า นายน้อยทั้งหลายตายนะจ๊ะเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ maid พันหนึ่ง พันหนึ่งใครไม่เคาะประตูอีกแล้วโอ้เคาะประตูอีกแล้วไปเรื่องตอนนี้ก็ต้องซื้ออาหารให้คุณฟาบ้าก่อนคุณมีฟาบ้าไม่กินข้าวบ้างหรอเปล่าค่ะก็คือกิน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 ไปแล้วใครมาเคาะประตูอามาแล้วห้าสิบซื้ออะไรอ่ะทำอะไรอ่ะคือทำอะไรอ่ะเอออะไรมันห้าสิบก็ใช้ก็มีห้าสิบปะทำไมไม่ได้วะลูกหัวเหนื่อยเป็นเกมที่เล่นแล้วเหนื่อยมากจริงอ่ะไปขี้ไปเยี่ยวกันให้หมดขี้ไปเยี่ยวกันให้พอเอาให้พอใจแกเลยซื้อ ปุ๊บเติมอืมแย่งกันกินทั้งพ่อทั้งลูกเอาเอาให้หมดอืมตังกูหมดเพราะอาหารเนี่ยอุ้ยเอาจริงคือตังหมดเพราะอาหารแล้วอีลูกฝาบ้านแม่งเยอะเกินกูก็เอาตังไม่ไหวเด้อมันขี้ราดไปทั่วเลยตอนเนี้ยโอ้มันขี้ราดเอา กูเลื่อนขี้ค่ะเลื่อนขี้แล้วค่ะอีลูกฝาบ้าเมื่อไหร่มึงจะโตกันเนี่ยโอ้ยเหนื่อยฉันเหนื่อยฉันเหนื่อยเหลือเกินค่ะโอ้เก็บขี้ก่อนเก็บขี้ก่อนอู้ตังใหญ่ไม่ได้เก็บก่อนเดี๋ยวแม่งหายโอ้ยโอ้ยลื่นขี้แล้วค่ะ ลื่นขี้กี่รอบแล้วนะโอ้คุณฟาบ้าอย่าเพิ่งกลับมาก่อนขอตังก่อนขอตังใหญ่ได้ไหมคะขอตังใหญ่หน่อยขอตังใหญ่ๆขอตังเยอะขอตังเยอะขอตังใหญ่ขอถุงใหญ่อุ้ยเดี๋ยวลูกๆหิวกันละแป๊บนึงนะต้องซื้อก่อนซื้อทีก็คือตังหมดเออเลิศมีอยากได้ maid มากเตียงแมวอืมfloppa จะลดลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงอะไรหลังจากจามแต่ละครั้งคืออะไรวะทุกคน คืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไรอู้แล้วแบบแม่งหิวกันมากอะตอนนี้คือกูต้องซื้ออาหารเติมแบบว่าเต็มเอาให้หมดอืมอืมอ่ะชามนี้อ่ะคุณฟาบ้าถ้าคุณมีลูกกี่ฉันจะไม่ไหวแล้วนะเลิกมีลูกได้ไหมโอ้ตาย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 มันก็ไปนำนำนำจนหมดอ่ะคุณฟาฟ้าหิวข้าวอ๋อคือถ้าถ้ามันอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปเรื่อยคือลูกฟาบ้าแม่งก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ยเอาลูกมาทำอะไรถามก่อนเอาลูกมาทำอะไรกันเนี่ยอู้แล้วขี้แม่งอู้อะไรเยอะแยะไปหมดเลยฟาบ้าขอเงินเอาเงินมาเยอะจนจนเพราะลูกแม่งเยอะเนี่ยแหละอ๋อกูจะมีกูจะรวยไหมเนี่ยวันเนี้ยงั้น part นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะไม่ไหวแล้ว save ก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะถ้าอยากทำต่อก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยบ๊ายบายไม่ไหวแล้วอีป้าบ้าลูกมึงดกเกิน